ลุงหนุ่มครับ
ครับ
ศิลปะที่ลุงหนุ่มวางไว้3วันเนี่ย วันแรกครับ
ครับ
ก็คือศิลปะกับจิตวิทยาเชิงบวก
ครับ
ใน session แรกเนี่ย ได้บอกไว้ว่าศิลปะบำบัดคืออะไรและ
ครับ
ผลต่อสมองผู้บริหารอยากให้ลุงหนุ่มช่วยอธิบายกิจกรรมเล็กๆครับแล้วก็ช่วยแนะนำครับ
ครับ ด้วยตัวผมเองเป็นนัก จัดกิจกรรม ด้วยงานบำบัดทางศิลปะเพราะนั้นมันไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นหมอนะครับแต่เราสามารถใช้งานศิลปะเนี่ยทางสุนทรียศาสตร์ความงาม วิธีการตีความจากสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในงานศิลปะทำให้มาบำบัด ผู้ที่มีความทุกข์ซ่อนอยู่ในใจสภาวะ ใต้จิตสำนึกซึ่งอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ เราสามารถล้วงและแคะเกาออกมาได้ แล้วก็สามารถทำความสะอาดส่วนความคิดที่มันหมักหมมที่คุณคิดว่ามันไม่เหมาะกับเราไปสร้างอารมณ์สะเทือนใจความเครียดนะครับให้เกิดขึ้นเนี่ยไองานศิลปะเหล่านี้ที่ผมสร้างเป็นกิจกรรมขึ้นมาเนี่ย มันสามารถ ช่วยส่งเสริมให้คุณมีความสุขโดยเฉพาะเรื่องด้านสมองเช่นคุณนอนไม่หลับ หลังจากคุณมาทำกิจกรรมง่ายๆอย่างเงี้ยครับติดต่อกัน15นาทีครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมง ถ้าหลังจากนี้คุณทำทุกวันคุณจะหลับสบายสมองจะปลอดโปร่งความจำดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะมีกิจกรรมอีกอันหนึ่งที่เราเรียกว่าการอ่านใจ จากภาพเขียนเพราะนั้นผมเป็นหนึ่งในนักตีความ อ่านใจจากภาพเขียนลายเส้นและสีเพราะนั้นทันทีที่คุณเขียนรูปมาระบายสีมา ทางผมเองจะเป็นผู้อธิบายความในใจที่มันซ่อนอยู่ภายใต้จิตสำนึกของผู้บริหารเหล่านั้นนะครับเพื่อจะมาปรับปรุงแก้ไขส่งเสริมสนับสนุนทำให้1คุณมีความสุข2คือพัฒนาอารมณ์ฉลาดทางอารมณ์สามารถอ่านใจลูกน้องได้ สุดท้ายก็คือการรวมตัวกันอย่างมีความสุขในองค์กรของคุณครับ
ครับขอบคุณครับลุงหนุ่มครับสำหรับ session แรกครับ
ครับ